โภชนะเภสัชกับการบำบัดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมี ต้นเหตุมาจากหลายอย่าง นะครับแต่อย่างบางคนที่มีอยู่ดีๆก็มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นมาอย่างคนที่เป็นเบาหวาน ก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ คนที่เป็นเส้นเลือดตีบที่สมอง หรือเรียกว่าสโตรก ก็มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลเยอะเกินไป ระบบทางเดินของเลือด มันขัดข้องออกซิเจนน้อยเมื่อออกซิเจนน้อยก็ส่งผล กับร่างกายที่จะส่งออกซิเจนไปยังประสาทเพื่อไปสร้างพลังงานไปสร้างสารที่เราเรียกว่าสารตัวเกี่ยวกับเรื่อง สื่อประสาทนะครับก็สร้างไม่ดีสร้างไม่ทันแล้วก็ส่งผลหลายๆอย่างจึงทำให้กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงได้ส่วนคนที่เป็นสโตรกนะครับสโตรกก็คือเส้นเลือดที่สมองตีบก็มีปัญหาคล้ายๆกันพอเส้นเลือดตีบปัญหาออกซิเจนก็วิ่งไม่ดีเมื่อปัญหาออกซิเจนวิ่งไม่ดีปั๊บก็เกิดปัญหาในการสร้างพลังงาน ไม่ทัน ที่สมองสั่งงาน ก็เกิดการปัญหาในเรื่องการสารสื่อประสาทนะครับก็มีปัญหายิ่งคนที่ เส้นสมองมันแตกไปเลยนะครับอันนี้ก็คือยิ่งแล้วใหญ่คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้คือทำให้ระบบสารสื่อประสาทเนี่ยมันไปสู่กล้ามเนื้อได้ ไม่ดีพอหรือไม่ได้เลยจึงทำให้เกิด อันนั้นคือยิ่งกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงก็คือจะใช้ประโยชน์ไม่ได้ไปข้างหนึ่งแล้วแต่ว่าคนจะเป็นสโตรกซีกไหนถ้าเป็นสโตรกที่ซีกขวานะฮะมันก็จะเกิดร่างกายคุณก็เอาพึกซีกซ้ายนะครับถ้าเป็นสโตรกซีกซ้ายร่างกายก็เอาพึกซีกขวาอันนี้คือแล้วแต่โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงตัวที่จะพูดในวันนี้ มันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มันเกิดจากภูมิคุ้มกันครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เกิดจากภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับหรือ Myasthenia gravis เราจะใช้ตัวย่อว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG แล้วกันนะครับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เกิดจาก แพ้ภูมิตัวเอง โรคแพ้ภูมิตัวเองนะปกติเนี่ยเราก็มีแล้วครับโรคแพ้ภูมิตัวเองมีหลายโรคด้วยกันใช่ครับไม่ว่าจะเป็นโรค SLE นะครับรูมาตอยด์นะครับสะเก็ดเงิน โรคหนังแข็งที่เคยพูดไปอันนี้ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่เกิดจากภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง ก็เกิดจากภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเพี้ยนนั่นเองนะครับแล้วมันไปโจมตีอะไรครับไปโจมตีตัวที่รับสัญญาณ จาก ตัว neuron เส้นประสาท neuron axon มาจนถึงกล้ามเนื้อมันไปโจมตีตัว receptor ตัวนั้นจึงทำให้สารสื่อประสาทที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีนมันไปไม่ได้ไปไม่ถึงแล้วก็ยังมีการทำลายสารอะเซทิลโคลีนด้วยนะครับซึ่งโรคเนี้ยก็มีคนเป็นพอสมควร ไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับเพราะจะเป็นตามอายุต่างๆเพราะฉะนั้น สารอะเซทิลโคลีนจึงมีความสำคัญเพราะมันเป็นสารที่ส่งสัญญาณ นะจากเส้นประสาทหนึ่งไปอีกเส้นประสาทหนึ่งจาก neuron หนึ่งไปอีก neuron หนึ่งแล้วจาก neuron นั้น ก็จะไปที่ตัวกล้ามเนื้อแต่ ตัวภูมิคุ้มกันนะครับหรือเราเรียกว่า antibody มันเกิดการทำงานที่ผิดพลาดมันไปทำลายสัญญาณตรงนั้น มันโดยการทำลายแบบเรื่อยๆเรื่อยๆขัดขวางไม่ให้สารสื่อประสาทเนี่ยไปถึงกล้ามเนื้อได้จึงทำให้เกิดความอ่อนแอนะครับเกิดความเมื่อยล้า ในระดับที่ผันผวน นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะเป็นไม่เท่ากันนะครับจะเป็นแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับโดยมันจะมีปัจจัยอย่างอื่นภายนอกเข้ามาด้วยซึ่ง มันรวมๆกันแต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดที่ภูมิคุ้มกันที่มันทำลายตัวเองนะเขาเรียกโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะครับโดยตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยที่เรารู้จักกันแอนติบอดีแต่ตัวแม่ก็คือตัว T cell ตัว T cell เนี่ยแหละครับที่มันเกิดการสั่งงานที่ผิดนะทำให้ตัวแอนติบอดีมันไปทำงานผิดนะครับมันจะมีปัญหาอยู่ตรงบริเวณไซแนป synapse ก็คือตรงรอยต่อระหว่างเส้นประสาทถึงกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้เป็นได้ทุกคน เป็นได้ทุกคนนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายนะแล้วก็ทุกวัยเป็นได้แต่จะเป็นไม่เท่ากันเท่านั้นเองโดยผู้หญิงก็จะอยู่ในช่วงที่เจอเยอะก็คือ 20-40 ปีถ้าคุณผู้ชายก็จะอายุมากหน่อย 50-80 ปีนะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ต่อมไทมัสก็คือเป็นต่อมที่สร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า T cell จากในรูปเห็นไหมครับต่อมไทมัสอยู่ตรงไหนต่อมไทมัสก็อยู่ตรงกลางหน้าอกเรานะอยู่ตรง เขาเรียกว่าตรงหลอดลมลงมา ก่อนที่จะถึงปอดแยกออกไปตรงนี้ระหว่างปอดตรงนี้เรียกต่อมไทมัสต่อมไทมัสเป็นต่อมที่สร้างภูมิคุ้มกันให้เรา นะครับสร้างทุกวันใช้ทุกวันนะครับเพราะภูมิคุ้มกันของเราก็มีอายุหมดอายุ ก็เสียไปก็ต้องสร้างใหม่เพราะฉะนั้นต่อมไทมัสจะสร้าง T cell T cell ถือว่าเป็นแม่ master cell ควบคุมภูมิคุ้มกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทางขวามือเมื่อภูมิคุ้มกันมันเกิดผิดปกตินะครับเขาเรียก autoimmune นั้นภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติระบบ auto มันจะปล่อยให้แอนติบอดีมาขัดขวางการทำงานของสารสื่อประสาท นะทำให้ระบบการสั่งงานจากสมอง ลงมาถึงกล้ามเนื้อผิดปกติไป จากรูปเห็นไหมครับทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็น ตัว neuron นะตรงปลายข้างบนเรียกว่าแอ็กซอนข้างล่างคือเดนไดรต์ จากแอ็กซอนมาถึงเดนไดรต์มันก็จะมีสารสื่อประสาทสร้างขึ้นมา เรียกว่าอะเซทิลโคลีนก็จะมาถึงตัวรับ receptor นะครับก็คือ nicotinic nicotinic ตัวนี้ก็จะเป็น receptor เป็นตัวรับสารอะเซทิลโคลีนนะครับมาถึงกล้ามเนื้อ แต่ทางขวามือเมื่อเกิดโรค กล้ามเนื้ออ่อนแรง MG จะทำให้ไอตัว antibody ตัวเนี้ยนะครับมันเกิดการผิดปกติ แทนที่มัน จะไปจัดการเชื้อโรค แต่มันมาโจมตีนะมาโจมตีที่สารอะเซทิลโคลีนแล้วก็มาขัดขวางการทำงานของตัว receptor nicotinic ตัวนี้ จึงทำให้ตัว receptor ตัวนี้ไม่สามารถที่จะรับสารสื่อประสาทที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีนได้เพียงพอ เพราะฉะนั้นก็จึงเกิดทำให้กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงลง การทำงานก็ไม่มีแรงนะครับ การยืดหดกล้ามเนื้อมันก็ได้ไม่ดีพอได้ไม่ต่อเนื่องเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ ตอนนี้เรามาดู ว่า แล้วเจ้าสารอะเซทิลโคลีนเนี่ย ร่างกายมันสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วร่างกายเราได้รับมาจากอะไร นะครับ ร่างกายเราได้รับสารต้นกำเนิดนะครับหรือว่าวัตถุดิบที่จะสร้างสารอะเซทิลโคลีนก็คือมาจากเลซิทิน เลซิทินเป็นสารที่อยู่ในธรรมชาติ มีเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือพืชมีหมดเลยนะครับซึ่งสารเลซิทินตัวเนี้ยนะครับเป็นสารธรรมชาติมันเป็นสารที่ มี2กลุ่มอยู่ในตัวเดียวกันก็คือเป็นสารไขมันฟอสฟอรัสกลุ่มหนึ่งและก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคล้ายๆกับวิตามิน B นะครับเราเรียกว่าสาร ฟอสโฟลิปิดนะครับซึ่งเลซิทินมันก็จะมีในธรรมชาติจะมีอยู่2ตัว ตัวหนึ่งเรียกว่าโคลีนอีกตัวหนึ่งเรียกว่าอิโนซิทอลเจ้าตัวโคลีนเนี่ยแหละครับ จะเป็นสารตั้งต้น ที่จะไปสร้างอะเซทิลโคลีนให้เรานะครับซึ่งจะเป็นสารสื่อประสาททั้งร่างกายเราต้องใช้ตัวนี้ทุกวันด้วยนะครับผมไม่แพ้กับสาร สื่อประสาทตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นโดปามีนนะครับหรือเซโรโทนินนะครับส่วนอิโนซิทอลเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเพราะมันจะเป็นตัวสารเลซิทินธรรมชาติซึ่งมันจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ของเราทั้งหมดเลย นะครับซึ่งเราจะพบมากเลยนะครับไม่ว่าเยื่อหุ้มเซลล์หัวใจตับไตเห็นไหมครับเยื่อหุ้มเซลล์ของสารสื่อประสาทเพราะนั้น ยิ่งในสมองนะฮะจะมีสารเลซิทินอยู่ 30% เพราะนั้นร่างกายเราขาดมันไม่ได้นะครับต้องรับเข้ามาแล้วก็เอาไปสร้างเป็นเยื่อหุ้มสมองเพราะนั้นอันนี้คือมีความสำคัญนะครับจากในรูปข้างล่างเห็นไหมครับเลซิทินคือโมเลกุลของเลซิทินทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นกรดไขมันฟอสฟอรัสกลีเซอรอลทางขวามือก็จะเป็นกลุ่มของโคลีนตัวนี้แหละครับที่ร่างกายมันก็เกิดปฏิกิริยาเกิดการเผาผลาญแล้วนำตัวโคลีนตัวนี้ไปสร้างสารสื่อประสาทที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีน จากในรูปนะครับจากรูปทางซ้ายมือนะครับ ตัวโคลีนนะครับเมื่อถูกเผาผลาญและเกิดการถูกหั่นตัดออกมาเหลือโคลีนจากเลซิทินนะครับก็จะมารวมตัวกับตัวอะซิทิลโคเอนะครับซึ่งร่างกายจะเกิดการกระบวนการนี้เราเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับมันก็ต้องใช้พลังงานหลังจากร่างกายได้พลังงานเอาพลังงานตัวนี้มาทำงานร่วมกับเอนไซม์ที่ชื่อว่า acetyltransferase นะเพราะฉะนั้นไอตัวโคลีนก็จะรวมตัวกับอะซิทิลก็จะกลายเป็นอะซิทิลโคลีนแล้วก็จะเหลือโคเอออกไปนะด้วยเอนไซม์เพราะฉะนั้นร่างกายต้องใช้เอนไซม์ตัวนี้ acetyltransferase นะครับหรือเราเรียกเต็มๆว่า choline acetyltransferase เพราะฉะนั้นพอได้อะซิทิลโคลีนมาร่างกายก็จะเอาอะซิทิลโคลีนตัวนี้แหละครับเอาไปใช้เป็นสารสื่อประสาททั่วร่างกายทั้งหมดโดยการรับคำสั่งจากสมองแล้วส่งสัญญาณไปสู่เส้นประสาท neuron ทั้งหมดไปสู่กล้ามเนื้อของเราทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นตาปากฟันกล้ามเนื้อที่หน้ากล้ามเนื้อที่ตัวกล้ามเนื้อที่ขาแขนหมดเลยต้องใช้ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น แอซิทิลโคลีนจึงมีความสำคัญไม่แพ้สารโดปามีนนะครับแล้วก็สารเซโรโทนิน มันนอกจากจะเป็นสารสื่อประสาทแล้วอะซิทิลโคลีน ยังเกี่ยวข้องช่วยเกี่ยวกับเรื่อง memory เรื่องความจำการรับรู้ของสมอง นะครับแล้วก็นำไปใช้ทั่วร่างกายเกี่ยวกับเรื่องการ ใช้สารสื่อประสาททั่วร่างกายเพราะฉะนั้นอะซิทิลโคลีนจึงเป็นสารที่พบมากที่สุดในร่างกายของมนุษย์นะเป็นสารสื่อประสาทที่พบมากนะครับลักษณะก็อย่างที่บอกคล้ายเซโรโทนินและโดปามีนแต่สิ่งที่สำคัญคือ มันจะเป็นตัวกำหนดนะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการทำงานได้ต่อเนื่องนะครับมากกว่าเซโรโทนินและโดปามีนนะครับ การทำงานของมันคือจาก neuron ไป neuron และ neuron ไปกล้ามเนื้ออย่างที่บอกนะเพราะนั้นมันมีผลก็คือการทำงานมันเริ่มต้นจากสมองลงมาระบบประสาทแล้วตอนนี้ระบบประสาทของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อย่าง ระบบประสาทแบบอัตโนมัติและก็ไม่อัตโนมัติ ระบบประสาทที่อัตโนมัติเนี่ยแหละครับตัวอะซิทิลโคลีนมันจะตัวสั่งงานอย่างเช่นให้หัวใจเนี่ยเกิดการเต้นเร็วเต้นช้านะครับอยู่ดีก็ให้เกิดการกล้ามเนื้อบางส่วนข้างในเกิดการทำงานเกิดการตากระตุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือจะเป็นการสั่งงานของสมองโดยผ่านสารสื่อประสาทอะซิทิลโคลีนไปยัง เซลล์ประสาท neuron แล้วก็ไปกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราจะหัวใจเต้นกระพริบตาหรือไงก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นมันส่งผลทั้งหมด ทั้งอัตโนมัติและไม่อัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สารสื่อประสาทตัวนี้ตลอดทุกวันทั้งวันด้วยใช่ไหมครับเพราะเราต้องไปนู่นไปนี่ทำกิจกรรมนั่นแหละครับมันจะทำงานได้เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดสารตัวนี้ไปเนี่ยไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยมันจึงเกิดโรคที่ว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมาเป็นโรคที่เขา ฮิตกันแล้วก็เจอกันหลายหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดการประสานงานที่ผิดปกติแสดงว่าปัญหาเรื่องการสารสื่อประสาทมีปัญหาแล้วยาบางชนิดก็มีผล ยามีผลในการไปทำให้สารสื่อประสาทตัวเนี้ย เป็นการขัดขวางไปยับยั้งให้สารอะเซทิลโคลีนตัวนี้ทำงานได้ช้าลงน้อยลงนะครับก็ส่งผลให้การเคลื่อนไหวจนไปถึงอัมพาต ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นอาหารธรรมชาติที่เราสามารถที่จะเพิ่มสารอะเซทิลโคลีนได้ซึ่งอยู่ในรูปของเลซิทินก็มีมากมายไหมครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีเป็นไข่แดงเป็นช็อกโกแลต เป็นบีทนะ เป็นบีทเป็นทุกอย่างเป็นผักบรอกโคลีเป็น อาหารทะเลนะครับเป็นปลาเป็นผักหลายๆอย่างนะครับเป็น peanut ได้หมดเลยนั้นเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแปลง เลซิทินนะครับไปเป็นอะเซทิลโคลีนให้เราตามนี้นะครับ เพราะนั้นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง อย่างที่บอกนะครับลักษณะที่เด่นๆของมันก็คือว่า อาการของมันเนี่ย เวลาคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย เขาจะทำกิจกรรมซ้ำๆกันเนี่ย ซึ่ง ทำไม่ค่อยดี ยิ่งทำซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆ การกระทำตรงนั้นมันจะหย่อนลงถอยหลังลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าใครเป็นไม่มากนะครับถ้าเราเกิดการพักผ่อนจะดีขึ้นเพราะอะไรครับการพักผ่อนเป็นการชาร์จร่างกายใหม่เป็นการสร้างพลังงานใหม่แล้วเอาพลังตรงนั้นไปเร่งสร้างสารอะเซทิลโคลีนขึ้นมาใหม่นะครับแต่มันก็ได้ไม่มากมายนะครับแต่ก็ดีกว่าแต่ถ้าคนที่เป็นมากแล้วล่ะต้องไปหาหมอ นะครับเพราะฉะนั้น การรักษาส่วนใหญ่ก็คือจะรักษาด้วยยาจนถึงการผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้อาการจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าเป็นไม่มากเราต้องเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเราการใช้ชีวิตการกินอาหารของเราด้วยอันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ เรามาดูนะครับ ปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นด้วยนะครับนอกจากภูมิของร่างกายที่มันเพี้ยนที่มาโจมตี ที่สารสื่อประสาทมาโจมตี ตัว receptor แล้วนะครับมันก็เกี่ยวเรื่องการติดเชื้อด้วยการผ่าตัดก็มีผลแล้วก็ยาบางชนิดนะครับอย่างพวกยาอะมิโนไกลโคไซด์ควินินนะครับแมกนีเซียมซัลเฟตอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ายาต้าน ภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย ยังแบ่งออกต่างๆตามนี้อย่างที่เห็นนะครับ1นะครับเราก็แบ่ง โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เกิดที่สายตา ปัญหาก็คือว่า ปัญหามันเกิดที่เส้นประสาทที่กะโหลกศีรษะของเราครับ พอมันเกิดที่เส้นประสาทที่กะโหลกศีรษะของเรามันส่งผลกระทบมาที่เปลือกตา อย่างที่บอกนะครับพอสารอะเซทิลโคลีนนี้มันถูกยับยั้งแล้วมันไปโจมตี ตัว synapse ตรงตัว receptor ตรงนั้นก็จะส่งผลทำให้ตามันตกได้ตาตกมองภาพซ้อน การมองเห็นเนี่ยจะลดลงอันนี้สังเกตได้สังเกตจากตัวเองได้เลยว่าเอ๊ะทำไมตาเราไม่เท่ากันเอ๊ะทำไมการมองของเราเนี่ยชัดบ้างไม่ชัดบ้างข้างหนึ่งชัดข้างหนึ่งไม่ชัด นะครับอันนี้คือเป็นประเภทที่หนึ่งประเภทต่อไปก็คือภาวะบวมของหลอดลมอันนี้จะไปถึงเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อที่ใบหน้ากล้ามเนื้อของการเคี้ยวนะครับแล้วก็เนื้อเยื่อกล่องเสียงก็จะทำให้เสียงของผู้ป่วยเนี่ยมันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับแสดงว่ากล้ามเนื้อมันทำงานได้น้อยลงทำให้การใช้เสียงการเคี้ยวอาหารมันก็ช้าลงอันนี้คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ใบหน้านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่แขนขาและคออันนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากผู้สูงอายุจะเห็นชัดๆในผู้สูงอายุนะครับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เกิดที่แขนขาและคอนะครับจะส่งผลทำให้ร่างกายเขาเนี่ยเดินเนี่ยไม่ค่อยสะดวกนะครับเดินช้าเดินเซ บางคนมีปัญหาวิงเวียนศีรษะได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน3ประเภทของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด MG นะครับ อย่างที่ท่านเห็นในรูปเห็นไหมครับนะอย่างรูปภาพเห็นไหมครับการมองเห็นมีปัญหาการทำงานของใบหน้าการเคี้ยวมีปัญหาการทำงานของแขนขามีปัญหาเพราะฉะนั้นโรคเนี้ยมันจะมีอาการแย่ลงเรื่อยๆนะตามอายุแล้วก็ตามสิ่งที่เป็นในสิ่งแวดล้อมที่คุณทำ เพราะฉะนั้นมันต้องดูแลร่วมกันทั้งอาหารทั้งการทำงานของร่างกายต้องออกกำลังกายช่วยนอนพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG นั้น สามารถที่จะสังเกตตามแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงอย่างที่บอกมันก็คือเป็นสาเหตุจากภูมิคุ้มกันมันมาโจมตีนะครับมันมาโจมตีที่ ตัว receptor โจมตีที่สารสื่อประสาทอะซิทิลโคลีนนะครับซึ่งมันทำให้สารอะซิทิลโคลีนนั้นถูกปล่อยออกมามันไม่ตรงจุดถูกปล่อยออกมาเป็นช่วงที่มันขาดตอนทำให้ neuron ต่อ neuron มันรับสารสื่อประสาทได้ไม่ดีแล้ว neuron ไปกล้ามเนื้อก็จะทำให้สารสื่อประสาทมันค่อยๆพร่องหายไปทำให้กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงรับคำสั่งมาผิดปกตินะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดโดยตรงจากภายในนะครับเพราะฉะนั้น การรักษาล่ะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ชนิด MG ส่วนใหญ่เขาก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็นรักษาด้วยยา หรือผ่าตัดเพราะฉะนั้นโรคนี้ทางการแพทย์บอกว่าไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทางการแพทย์ยังไม่มีทางการแพทย์ที่ไหนเลยในโลกนี้ที่จะรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด MG ให้หายขาดได้ไม่มีครับอย่างมากก็ให้ทานยาค่อยๆบรรเทาลงชั่วคราวนะครับยาที่ใช้ก็จะเป็นยาต้านโคลีนเอสเตอเรสก็คือโคลีนเอสเตอเรสเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งซึ่งมันไปยับยั้งการสร้างสารอะเซทิลโคลีนครับ เพราะฉะนั้น เราก็กินยาไปยั้งเอนไซม์มันถ้าไม่ยับยั้งมันมันจะทำงานมากขึ้นทำให้สารแอซิทิลโคลีนน้อยลงพร้อมกับถูกภูมิคุ้มกันมาโจมตีที่ตัว receptor ด้วยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเขาก็ให้กินยาต่อต้านนะครับหรือไม่ก็ ลดการสนองของภูมิคุ้มกันก็คือยากดภูมิอย่างคอร์ติโคสเตียรอยด์นะครับคอร์ติโคสเตียรอยด์ก็เป็นยากดภูมินะครับอย่างประเภทที่2ก็คือตามมา ถ้าเป็นมากขึ้นเป็นมากนะครับ เขาจะใช้ยากดภูมิถ้าเป็นไม่มาก เขาจะใช้ยาต้านโคลีนเอสเทอเรสอย่างเดียวแล้วก็ไปกายภาพแล้วก็พักผ่อนแต่ถ้าเป็นมากเมื่อไหร่ปั๊บใช้ยากดภูมิอย่างที่เรารู้ยากดภูมิเมื่อทานเข้าไปแล้วมันจะส่งผลข้างเคียงหลายๆอย่างนะครับส่งผลกับอวัยวะหลายๆอย่างตับไตส่งผลหมดส่งผลกับระบบการย่อยอาหารส่งผลกับระบบการเผาผลาญด้วยเพราะฉะนั้น ส่งผลกับทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือ เป็นมากเขาจะใช้ยากดภูมิลงไป นะครับเพื่อลดการทำงานของภูมิคุ้มกันที่ไม่ดี ที่มันมาโจมตีตัว receptor นะก่อนทำให้ตัวอะเซทิลโคลีนมันไปไม่ถึงกล้ามเนื้อนะครับไปได้ไม่มากทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงอันนี้คืออย่างที่สอง นะครับ ตอนนี้ยังมียาที่มีประสิทธิภาพอื่นเยอะแยะนะครับไม่ว่ายา กลูโคคอร์ติคอยด์นะครับหรือไซโคลสเปอรินพวกเนี้ย หรือตัวไซโคลฟอสฟาไมด์ตัวนี้เป็นยาที่ใช้สำหรับผู้ป่วยที่ดื้อยาแอนติบอดี monoclonal ถ้ามันดื้อยาตัวนี้ปุ๊บก็มาใช้ยาตัวนี้แต่มันจะมีราคาแพงขึ้นนะครับอันนี้คือตามนี้แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นหนักขึ้นมานะครับเป็นหนักขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้วิธีการผ่าตัดที่ต่อมไทมัสไงครับเพราะว่าต่อมไทมัสเป็นต่อมที่สร้าง T เซลล์ขึ้นมา แล้ว T เซลล์มันเพี้ยนมันสั่งให้แอนติบอดีมาโจมตีนะครับตรง receptor นะ receptor ของตัวที่รับสารสื่อประสาทมาที่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปผ่าตัดนะคุณหมอก็จะผ่าตัดส่วนใหญ่แล้วกรณีนี้ก็คนที่อายุมากๆแล้วนะกินยาไม่ไหวแล้วนะก็ต้องผ่าตัดนะครับ ถ้าอายุ ไม่เกิน80นะครับแต่ว่าถือว่ามากเขาผ่าตัดได้แต่ถ้าเกิน80ไม่ได้อันตรายนะครับตอนนี้ คนส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยนะครับอาการจะค่อยๆทุเลาลงและดีขึ้นแต่ไม่หายขาดนะครับถึงผ่าตัดก็ไม่ได้หายขาดนะครับเป็นการบำบัดให้เบาลงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูและยังมียาที่ไม่ควรที่จะบริโภค นะครับกับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด MG อย่างเช่นยาขับปัสสาวะไม่ได้ครับมันจะมีผลข้างเคียงผลข้างเคียงคือยาขับปัสสาวะเอ่ยยาคลายกล้ามเนื้อเอ่ยยาคลายเครียดเอ่ยยาแก้โรคจิตยาระงับประสาทไอ้พวกนี้พอทานเข้าไปปุ๊บมันจะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างสารอะเซทิลโคลีนได้น้อยลงจะส่งผลทำให้การทำงานของสารสื่อประสาทช้าลงแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่ดังนั้นยาพวกนี้เขาจะระงับไม่ให้ใช้เพราะนั้น โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิด MG จึงเป็นโรคที่เป็นกันได้ทั่วไปนะครับแต่อาจจะไม่มากนะครับและก็ยังสามารถเป็นจากพันธุกรรมด้วยนะครับถ้ายิ่งเป็นจากพันธุกรรมก็รักษาไม่หายนะครับอย่างมากก็ทุเลาลงแต่ถ้าไม่ได้เป็นจากพันธุกรรมมีสิทธิ์หายไหมมีสิทธิ์หายจากการดูแลด้วยธรรมชาติมากกว่าการรักษาทางการแพทย์ทางการแพทย์เขาบอกมาแล้วว่าโรคนี้ ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับตอนนี้แต่ถ้าเกิดเป็นธรรมชาติล่ะเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาหายไหมหายได้ถ้าไม่ใช่พันธุกรรมนะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ชนิด MG ซึ่งเกิดจาก แพ้ภูมิตัวเองหรือภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองได้นะครับถ้าเราสามารถที่จะจัดการภูมิที่มันเพี้ยนตัวเนี้ยให้หมดไปและเราสามารถสร้างภูมิขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาควบคุมภูมิคุ้มกัน ที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีมันพร่องมันเสียไปแล้วก็เร่งสร้างสารอะเซทิลโคลีนขึ้นมาให้มากขึ้นเพื่อเอามาใช้ในร่างกายกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ